สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยแล้วก็หมาน้อยนะคะ แล้วก็อ้ายชายอีกเช่นเคยค่ะ
ปู
ทุกคนนะคะในตอนแลงๆนะคะเนาะตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มกว่าแล้วค่ะทุกคน ก็ถือว่า
แค่ไหม
เอ่อกะดึกก็แต่บ่ทันได้ดึกปานใดเนาะค่ะเนาะจ้ะมื้อนี้อ้ายเพิ่นกะ
อ่ะปู
เอาไส้กรอกนะคะ มาให้เด็กน้อยนะคะ
ไหน
ทุกคนอาหารว่างค่ะทุกคน <laughs> อืม แต่ว่าอ่ากับข้าวอ้ายเพิ่นก็ให้น้องมาแต่สี่โมงครึ่งคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อ้ายเพิ่นหยุดค่ะ
หมดแล้ว
โอเค
หมดแล้ว
อ้ายสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
สวัสดีครับ
<laughs> นะคะเนาะ
ให้พ่อกินบ้างกินด้วยกัน
อืม
กินด้วยกัน
มึงพ่อเพิ่นเอาไอ้ไส้กรอกนะคะไส้กรอกอีสานนะคะ ทุกคนเออเอามาให้หมากินโอ้โหอร่อยไหมลาเต้แล้วเมื่อกี้นี่พอดีอ่าลำไยมาบ่ทันนะคะพอดีเด็กน้อยเพิ่นฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะเพิ่นฉีดวัคซีนหยังก็อ้าย
พิษสุนัขบ้าครับอะไร
อ๋อวัควัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะใส่เอามาเบิ่งแหน่นี่ค่ะทุกคนเมื่อกี้นี่นะคะ
เนี่ย
โอ้ใส่ซื่อนำค่ะทุกคนอีหยังนี่
คาปูชิโน่กระแลง
ลาเต
นมชม้พู
ลาเต้แล้วก็นมชมพูบ่
อืม แล้วก็
แล้วก็คาปูชิโน่อันนี้ชื่อจริงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
คาปูชิ
<laughs> บ่มีคำว่ากะแลงน้อยเด้อค่ะทุกคน
ให้พ่อกินแล้ว
<laughs>
หมดแล้ว
เอาอ้ายเพิ่นอ้ายบ่ได้ว่ากะแลงน้อยบ่อ้ายเอาเป็นชื่อนมชมพูอะ
อืม ชื่อจริง
นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นชื่อจริงชื่อเข้าโรงเรียนเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
อืม
<laughs> เขาเอิ้นว่าชื่อเข้าโรงเรียนค่ะชื่อเข้าโรงเรียนนะคะเนาะก็จะมีเจ้าลาเต้นะคะนมชมพูแล้วก็คาปูชิโน่นะคะ
พอแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว
ส่วนกะแลงน้อยนี่สิพิเศษกว่าหมู่ก็คือเพิ่นชื่อว่านมชมพูเนาะค่ะชื่อเข้าโรงเรียนเพิ่นชื่ออีเหรียญเพิ่นชื่อ
กระแลงน้อย
กะแลงน้อยนะคะ ส่วนเจ้าลาเต้นะคะชื่อเข้าโรงเรียนเพิ่นก็ชื่อว่าลาเต้นะคะชื่อเล่นชื่อว่าเต้นะคะคาปูชิโน่ชื่อเข้าโรงเรียนคือคาปูชิโน่ชื่อเล่นชื่อ
คาป
คาปูนะคะคาปูคาปูจั่งซี้นะคะ
ู
ทุกคนนะคะเนาะอันนี้ก็จะเป็นฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนหยังก็อ้าย
วัคซีนพิษสุนัขบ้า
วัคซีนพิษสุนัขบ้านะคะ อันนี้จะเป็นเข็มที่สองนะคะ แล้วก็วัคซีนรวม
อืม
นะคะ ของสุนัขอันนี้จะเป็นเข็มที่สามนะคะเนาะอืมนะคะ
เตะมาแล้วเตะ
แล้วเราก็ดูแลนะคะเนาะทุกคนเราก็ดูแลน้องหมา นะคะ
เออขโมยไอ้เต้ขโมยไอ้เต้เต้ขโมย
ดูแลให้ โอ้โหเต้ นะคะ ทุกคนเราก็ดูแลน้องหมาให้ดีที่สุดนะคะเนาะ แบบว่าให้ ให้เพิ่น ให้เลี้ยงเพิ่นให้ดีที่สุดนะคะทุกคน อืม เราก็ให้วัคซีนให้อิหยังเพิ่นเนาะค่ะ อู้ เป็นคาบถุง
มีแต่ผัก
<laughs> เบิ่งพู้นน่ะ ไอ้เจ้าอันนี้ค่ะทุกคน เจ้าลาเต้คาบถุง
ปู
อืม ข้าปูก็นอนอยู่พู้น แต่ว่าฉีดวัคซีนแล้วก็ คือสิบ่เป็นหยังเนาะ อันนี้เข็มนี่นะคะทุกคน <laughs> เบิ่งมื้อนี้เจ้ากะแลงน้อยคือมาอ้อนพ่อคักแท้ค่ะทุกคน
เจ็บตัวหลายครั้งมาก กินหมดแล้ว
โอ้ย เจ้ากะแลงน้อยนี่อ้อนพ่อแรงมื้อนี้
กระเหล่งน้อยเก่งมาก
อืม พู้นน่ะ กะแลงน้อยนี่เก่งกว่าหมู่นะคะ
ฉีด
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้สึกเจ็บเลย
ไม่รู้สึกเจ็บเลย
สบายเลย
สบายนะคะ กะแลงน้อยนี่เว้าง่าย ซุมื้อนี้เพิ่น โอ้ เว้าง่ายเลี้ยงง่ายค่ะทุกคน บ่เว้ายาก ตอนนี้คนที่เว้ายากกว่าหมู่นี่แม่นไผอ้าย
ลาเต้
ลาเต้นี่เว้ายากกว่าหมู่แม่นบ่ตอนนี้
วันนี้ไปลุยน้ำมาสกปรกมาก
นะคะ เออ ลาเต้นี่สิเว้ายากกว่าหมู่ค่ะทุกคน
ไปเล่นน้ำในคลอง
อืม
ดำ
ไปเล่นน้ำในคลองนี่ดำ ตัวดำขาดำมาบัดนี้มาขึ้นแม่ เสื้อผ้าแม่ก็ดำค่ะทุกคน อืม เพิ่นมักมากระโดด เวลาเราย่างมาเพิ่น เพิ่นดีใจเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มากระโดดหาเราจั่งซี้น่ะค่ะ อืม แต่เสียดายเนาะลำไยบ่ได้มาถ่ายตอนเพิ่นฉีดวัคซีนเนาะค่ะเนาะ พอดีลำไย เอ่อ เฮ็ดธุระอยู่ค่ะ คุยธุระคุยงานอยู่
ไปเล่นลูกไป
อืม
ไปบ๊ายบาย
ก็เลย อั่น บ่ได้มา อั่น ถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ก็มีครั้งก่อนน่ะค่ะครั้งก่อนที่ลำไยถ่ายลงครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ
โอ้
ที่เพิ่นมาฉีดวัคซีน ตอนนั้นก็ได้ถ่ายลงอยู่ค่ะทุกคน เออ ก็ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนั้นล่ะค่ะ ที่ลำไยเคยถ่ายลงเนาะค่ะเนาะ อืม นะคะ ลำไยก็มาทักทายนะคะทุกคน มาทักทาย อัปเดตบรรยากาศยามมื้อแลงตอนแลงๆนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะ
เต้
อืม
เต้เต้ไม่อิ่มอ่ะ
ให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะค่ะทุกคน
ฮะลูก ไม่อิ่มอ่ะลูก
อืม นะคะ อันนี้ก็จะ เอ่อ บันทึก บันทึกภาพสดแล้วนะคะเนาะทุกคน <laughs> เออ ปกตินี่ลำไยก็จะแบบมาอัดเสียงทีหลังนะคะ บัดนี้ พอดีก็บ่ค่อยมีเวลาค่ะทุกคน ลำไยก็เลยแบบว่าบันทึก อ่า สดๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ อืม
ลาเต้
ถ้ายามใดที่
ไง
มัน เอ่อ มีเสียงแทรกอิหยังเข้าหลายหรือแบบ อิหยังต่างๆน่ะค่ะ ลำไยก็สิค่อยมาพากย์เอานะคะเนาะ อืม ค่ะทุกคน
ขยะเพียบเลย
นะคะ
ไปกินน้ำนะ
อืม โอ้ เพิ่นไปกินน้ำค่ะทุกคน พู้นน่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะทุกคนยามมื้อคืน
น้ำ
อืม
พี่แหลมเลยพี่แหลมเลย
อืมพู้นน่ะ เสียงเพิ่นกินน้ำ เพิ่นจะมากินน้ำอยู่กระถาง <laughs> ต้นไม้ค่ะทุกคน เออ เขาเอิ้นว่าหยังกันเนาะ อยู่แบบ เอ่อ สมมุติว่าบ่อปลาหรือว่า เอ่อ กระถางที่อ้ายเพิ่นเอาน้ำไว้ใส่นะคะ แบบเขาเอิ้นว่าอ่างน้ำบ่ฮึอ้าย
อยากปูไหม
เนาะ เนี่ย มากินแล้วก็ไป อันนี้จะเป็นสวนนะคะทุกคน สวนที่ลำไยเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นยามแล้งนะคะเนาะ ยามแบบยามหนาวยามแห้ง
เป็นปูมา
มันก็จะแห้งจักหน่อยหนึ่งนะคะทุกคน
ปูมาอ้อนพ่อปู
ค่ะ
หืม
นุ่งพุ่นนะคาปูชิโน่กับลาเต้อะ เปลี่ยน เปลี่ยนกันอ้อนพ่อค่ะทุกคน อืม
อ่าอย่าทะเลาะกัน
เปลี่ยนกันอ้อนพ่อนะคะทุกคน
ใครใครทำอะไร ใครใครขู่กัน หืม หืม มา มานะ
โอ้ย <laughs> ขู่อะไรกันคะ วันนี้พ่อให้กินมะขามเหรอคะลูก หึ พ่อให้กินมะขามนะคะทุกคน มะขามสุกเห็นไหมคะทุกคน แต่ว่าคลุก เอ่อ กับเกลือกับน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ อืม แต่ว่าเพิ่นกินแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ย ทุกคน เอาคือยิงแขวใส่กันกะแลง
เต้อย่าไปทำเขาลูกเต้
เออ เพิ่นสิแย่งกระดูกกันเด้อนะคะทุกคน
อย่าไปทำเลย
ห้ามกัดกันนะลูก อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน พ่อ พ่อจัดการลูกหน่อยเร็ว
เต้
อย่าให้ลูกกัดกันนะ
แหล่งมานี่ลูกแหล่งมา
อืม แหลงไปหาพ่อเลยลูก
มาหาพ่อเลยมาหาพ่อเลย ไอ้เต้นี่ตีตีเต้อือหือ
อืม อืม
ใครทำขยะเต็มเลยฮะ
โอ้ มาดู คาปูกินน้ำดีกว่า
ใคร เป็นไรต้องทะเลาะกันนะไหนมาดูดิ แรงมานี่แหละ แรงมาหาพ่อนะ เดี๋ยวพ่อกินขนมเลย ไม่ให้เต้กินเนาะ แรงเอ้ย แรง
เสียงเพิ่นกินน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะเนาะทุกคน บรรยากาศตอน กลางคืนนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะทุกคน
ขยะเพียบเลยใครทำขยะฮะ
อืม ขยะเพียบเลย ใครคาบขยะมานะ มาทิ้งหน้าบ้านนี่เต็มเลยนะคะ
หืม
เก็บซุมื้อค่ะทุกคน เก็บแล้วเพิ่นก็ขามาอีกนะคะเนาะ อืม ก็ ตามธรรมชาติล่ะค่ะทุกคน เนาะ อืม หมาเพิ่นก็มักคาบ มักนั่นมักนี่มานะคะ
เอาให้แดงกินบ้างมานี่
อืม โอ้ย เต้เต้
ขู่พ่อเหรอ ขู่พ่อเหรอ
แรงแรงออกมาจาก เอ่อ ลาเต้แล้วลูก
ไอ้หมาเตะ
เร็ว
หมาเตะไหน ไหนมาให้พ่อ มา มาให้พ่อ ให้แรง นะ ให้แรง อ่ะแรงเอาไปลูกอืมแรงเอาไปเล่น อ๋อ
<chuckles> มึง
อย่าเตะ
โอ้ย
ให้แรงเล่นพ่อตีนะ หนึ่ง ให้เล่นให้แรงเล่นบ้างไม่เอา หนึ่ง หนึ่งสอง มาหาพ่อดิมา มาหาพ่อดิ
อืม
มาอยู่กับพ่อ ให้ ให้แรงเล่น <laughs>
<chuckles> โอ้ย
เฮ้
ทุกคน
เฮ้
แต่มื้อนี้มันสิค่อนข้างมืดนะคะทุกคนนี่
นะ
ภาพมันบ่ค่อย เอ่อ บ่ค่อยสว่างเลยค่ะทุกคน
มาดิมาดูดิดูดิ เดี๋ยวพ่อพากินนมเฮ้ย
อ๋อ นั่นๆๆๆ หยุดเลย หยุดเลยลูก
ไปแรงลูกมาลูกแรงมาหาพ่อเลยแรง เตะออกไป พ่อตี
โอ้ย แรง
มาลูกลุกขึ้นมา อย่าไปใกล้มัน
อืมเนี่ยทุกคน
ไอ้เต้มันบ้า น่ะ
อืม <chuckles> มึงดูล่ะ แต่ลิโตนกะแรง
มาหาพ่อ
มาพ่อเล่นกับแหล่งเลย ลาเต้นะนิสัยไม่ดีเลย
ลาเต้ชอบแย่งของเพื่อน
หืม
แหล่งมันกิน พ่อให้กินน้ำส้มเนาะ เอาไหม แหล่ง อ่ะไม่ให้เต้กินหรอก กินไหม ไอ้หมาเต้อืม อืมอืม
มึงลาเต้ค่ะทุกคน
อืม
โอ้ย
ดื้อ
ดื้อเนาะ อันหยังกระดูกบ่นี่
กระดูก
เออ เพิ่นญาดกระดูกกันค่ะทุกคน กระดูกอันเดียว กัดบ่ได้ดอกค่ะ แต่ว่าหั้นกัดเล่น กินบ่ได้เด้อค่ะ กัดเล่น ส่วนอั่นพ่อเพิ่นซื้ออันนั้นมาให้น่ะค่ะทุกคน
ไม่กระดูกที่ตอนเย็นน่ะเป็นกระดูกหมู
อืม กระดูกหมูเหรอ
อืมกินเขากินเนื้อหมดแล้ว
อืม
ให้คนละอันนะ
อืม อัน
เป็นคากิไง
อ๋อ เป็นคากิ ตอนนั้นน่ะค่ะทุกคน พ่อเพิ่นก็ซื้อของเล่นมาให้เนาะ ได้มื้อเดียวค่ะทุกคน <laughs> เจ๊งเบิดเลยค่ะ
เจ๊งหมดแล้ว
แล้วคนเล่นแม่นไผรู้บ่คะ ลาเต้เล่นผู้เดียวค่ะ เล่นผู้เดียวสามอันน่ะ พ่อเพิ่นซื้อมาให้สามตัวนะคะ ให้คนละตัว แต่ปรากฏว่าเจ้าลาเต้นะคะ เล่นอยู่ผู้เดียว พังเบิดเลยค่ะ <laughs> เออ อร่อยไหมลาเต้หึ ตอนนี้ลาเต้เป็นจ่าฝูงนะคะทุกคน เป็นใหญ่กว่าหมู่นะคะ โตใหญ่กว่าหมู่ อืม เพิ่นมักแต่รังแกแต่หมู่นะคะ เออ เออ เพราะว่าพ่อเพิ่นเอาใจเนาะค่ะเนาะ แม่นบ่เต้
เดี๋ยวติดคอลูกเดี๋ยวมันจะติดคอ
อืม
ออกมา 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 มานี่
อืมเอ้า
น่ะ จะกัดพ่ออืม
สิไปกัดพ่อจั่งใด
อืมมานี่
หือ
มันจะติดคอ
โอ๊ย
จะงับมือพ่อเหรอ
เบิ่งดูล่ะค่ะทุกคนนี่ เฮ้ย ไป พ่อให้ลูกเล่น
น่ะเห็นไหมมันติดคอบอกแล้ว
นั่น เห็นบ่ บ่ฟังความพ่อนั่น เป็นจั่งใด หือ โอ๊ย
อย่ากลืนลงไปอย่ากลืนไอหมา ไอหมา อืมอืมอืม
<chuckles>
อืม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 เอาคางมาเอามาคางมาลูกเอามาเอามาคางมา มันกลืนไม่ได้นะลูก
อืม <chuckles>
รถมา
เพิ่น อั่น ได้ยินเสียงรถเสียงอิหยังเพิ่นก็เฮ็ดหูอันนี้เลยเด้อค่ะทุกคน
รถรถหมอนี่หมอที่มาฉีด
เออ แล้วฉีดอีกเมื่อไหร่
เขาบอกอีกเดือนนึง
อีกเดือนหนึ่งก็มาฉีดอีก
อืมเขามีสมุดให้คนละเล่มนะ
อืม มีสมุดประจำตัวแล้วนะคะ <chuckles> ฉีดวัคซีนกันพิษสุนัขบ้านะคะ อืม
กัดนะกัดมือพ่อกัดเลยกัดเลยกัดไปกัดเลยกัดเลยไหมไอหมามาไม่พ่อก่อนเลยมา
ไปให้พ่อกอดก่อนนอนแล้วลูก
มาเลยให้พ่อก่อนเลย
เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะไปนอนแล้วดึกแล้วนะคะทุกคน
ก่อนเลยก่อนเลยอ่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาหมาน้อยเข้านอนแล้วเนาะค่ะเนาะ
มาเลย
ไปเข้านอนลูก
เอาแหล่งมานอนแล้วนี่
ไปเข้าบ้านนอนเร็ว
เอาไป เข้าไป
เดี๋ยวพาเด็กน้อยเข้านอนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วค่ะ
เข้าไปเข้าไป
ไปเข้าบ้านนอนลูก
โอ้เข้าไปไปเข้าไป
อืม เข้าบ้านนอน
โอเค
โอเค
ไป
น่ารักมากเลย เอาพ่อปิดประตูเลยค่ะ
ไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวมันดันหรอก
อ๋อเหรอ
โอ้ให้เปิดไป
โอ้โห บ้านใครนะ น่ารักจังเลย พ่อไม่ต้องทำอันนี้เสียงดัง
โอเคบ๊ายบายเข้าไปอาบน้ำก่อนเด้อ
นะคะทุกคน
ทำหน้าเซ็งเลยเต้
ลาเต้เฮ็ดหน้าเซ็งได้วันนี้ บ่ได้เล่นแล้วบ่เต้ เต้ก็เล่นอยู่นี่แหละลูก เล่นอยู่ในบ้านนะ เพราะว่ามันดึกแล้ว ดึกแล้วเราต้องเข้าบ้าน
อืม อาปูมันจะนอนใต้จักรยาน
อืม
หาทางเข้า
คาปูหาทางเข้าจักรยานนะคะ เข้าทางไหนนะคาปู
เดินอ้อมไปนู่นเดินอ้อมไป
อืม เดินอ้อมเร็ว หาทาง หาทางเข้านะ ดูกระแหล่งน้อย กระแหล่งน้อยเข้าห้องกระแหล่งน้อยยัง อืม หรือว่าจะนอนตรงนี้
ปู
อ่ะ ดูคาปู อ่ะ
ไปไปไป
ไปคาปู ใกล้แล้ว เข้าไปลูก เอ
เออไป
อ นั่นแหละ อื
อืม
ม โอ้โห น่ารักจังเลยคาปู อ่า คาปูนอน วันนี้คาปู นอนไต่จักรยานนะคะเนาะ อืม
ไปบ๊ายบาย
คาปูนะคะ น่ารักสุดๆนะคะนอนไต่จักรยาน
แหล่งเขาง่วงเลย แหล่งเขาง่วงนะเห็นไหม
อืม มึงกระแรงหน่อย
หลับตาหลับหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟุกนะ
อืม กระแรงหน่อยก็ง่วงแล้วนะคะ
เต้นอนลูกเต้เออนอนนอนเออนั่นแหละไป
อืม มีลาเต้มึงผุนนะลาเต้มาเนี่ย
ไป นอนง่วงกันทุกคนแล้วปะ
เออ ลาเต้ก็นอนตรงนี้เหรอลูก หืม
เดี๋ยวเขาหาที่นอน
อืม ตามอัธยาศัยนะลูกนะ <laughs> เออ ใครชอบตรงไหนก็ไปนอนตรงนั้นนะลูก อ่า ลาเต้ชอบนอนตรงนี้มันเย็นดีใช่ไหมลูก เพราะว่าลาเต้เป็นคนหลายเนาะค่ะเนาะ อืม เพิ่นร้อน แต่ส่วนเจ้าไอ้กระแลงน้อยกับข้าปูนี่เพิ่นจิขนหน่อยนะคะ ทุกคน ขนเหี่ยน ขนสั้นเนาะค่ะ อืม นะคะ อืม เดี๋ยวนะคะทุกคน ลำไยกะมาอัปเดตนะคะ ชีวิตของหมาหน่อยนะคะเนาะ ชีวิตหมานะคะ หมาหนุ่มนะคะ หมาสามหนุ่ม หมาสามหนุ่มนี่ก็คือ แต่ลำไยจะตั้งแฮชแท็กว่าเป็นหมาสามหนุ่ม ก็คือตอนนี้เพิ่นอยู่ อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะค่ะเนาะ เออ เพิ่น เพิ่นบ่ได้เป็นลูกหมาแล้วนะคะ เพิ่นก็เป็นแบบ เพิ่นก็เป็นหนุ่มแล้วเนาะ เป็นบ่าวเป็นสาวนะคะ วัยรุ่นนะคะ ช่วงนี้นะคะเนาะ อืม นะคะทุกคน เฮ้ย ลาเต้ ลาเต้เว้ายากนะคะ <laughs> นี่นะ เว้ายากกว่าหมู่ โตใหญ่กว่าหมู่นะคะ อืม ลาเต้เอ้ย ลาเต้จอมซน ตอนนอนนี่นิ่งนะคะ ตอนนอนเพิ่นสินิ่งนะคะ แต่ตอนตื่นขึ้นนี่ โอ๊ย ซนมากค่ะทุกคนนี่ เนาะค่ะเนาะ อืม มื้อนี้ก็มาส่งน้องหมานะคะ เข้านอนนะคะทุกคน หลังจากที่เรา อ่า เล่นกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เล่นกับเพิ่น อืม พอเพิ่นรู้สึกว่าง่วงนอนหรือเมื่อยแล้วเราก็มาส่งเพิ่นเข้านอนเนาะค่ะทุกคน อืม ค่ะ ค่ะทุกคน <laughs> มาส่งน้องหมาเข้านอนนะคะทุกคนมื้อนี้ คาปูชิโน่นะคะ นอนใต้จักรยานนะคะ กะแลงน้อย นอนอยู่ตรงโซฟานะคะ ส่วนเจ้าลาเต้นะคะทุกคน นอนอยู่พื้นปูนนะคะ อืม แต่ละตัวหลับสนิทเลยค่ะ โอ้ย เบิ่งทอน เบิ่งอั่นท่านอนลาเต้ น่ารักเนาะค่ะเนาะ อืม กะแลงน้อยก็น่ารัก เบิ่งท่านอนเพิ่น กะแลงน้อยหมาสี่ตานะคะ เป็นหมาตลกนะคะ <laughs> เวลาเพิ่นกระดิกหางนี่ โอ้ย กระดิกหางเบิดตนเบิดโตเด้อค่ะทุกคน กะแลงน้อยนี่ อืม อันนี้จะเป็นคาปู คาปูชิโน่นะคะ อืม มักนอนใต้จักรยานนะคะ เพิ่นโตใหญ่นะคะ เพิ่นเป็นหมาที่โตใหญ่ รูปร่างใหญ่ แต่ว่าหัวน้อยนะคะ เบิ่งหัวเพิ่น หาหัวเพิ่นบ่เห็นละ อืม นะคะเนาะ อืม พอเราเบิ่งน้องหมาโอเค นอนเรียบร้อยนะคะ มาส่งมื้อนี้มาส่งน้องหมานอนเรียบร้อยอะ พ่อแม่ก็อุ่นใจค่ะทุกคนเข้าคอก อ้ายก็ปิดประตูบ้านเรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะทุกคน ลำไยขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยนะคะเนาะ ลำไยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ลำไยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะลำไยก็เอามาฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ หลับฝันดีนะคะทุกๆคนจ้ะ หลับฝันดีด้วยนะคะเด็กๆ แม่รักทุกคนมากๆเลยนะลูกนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย